ผูรอ
เป็นผูล้อครับผม
รอสมซื้อ
ครับ ผูล้อ อายุ14 เดือนครับ
สูง
14 เดือนสูง142ครับเพิ่นมาโครงสร้างครับเนื้อหนังตามสมควรมานะครับเนี่ยโครงสร้างกำลังมาแล้ว
เพราะว่าคนท่านเอาซื้อทำคนท่านเต็ม
ว่าท่านเต็มครับ
คนท่านเต็มทายคนเต็ม
ครับ
เจ้าของเก่าอาจจะเลี้ยงธรรมชาติ
เป็นแม่ลูกครับ แม่ลูก แม่เพิ่นสูง145ครับผม
เชื่องไหมควายตัวนี้ไหม <laughs> การที่เราไปเฮ็ดสายประกวดก็ต้องยังซี่เนาะ
แม่นครับ
ยังเชื่อง
หำกระเทียง หำเทียงหำเทียง
ขา ไหมกระดูกแข้งขาหลังนี่ซ้ำแม่เราเนี่ย
เหยียดดีเหยียดดีครับ
ถึงยาวถึงอ่างอ่ะ เออครับงามงามงาม
แล้วเจ้าของเก่าเพิ่นก็แปลว่าแปล140นะครับ
เพราะว่า
ตอนเพิ่นทันท้อง
ระดับสายตาเขามัน 140แล้วเขาไปดึงตลับเมตร
แม่นครับ แต่ว่าพอมันท้องมันก็อยากลงจักหน่อย
บางทีมันก็อยู่ที่ทายืนอยู่ที่เล็บอยู่ที่คอขาเพิ่นน้ำบางทีมันยืนจิกบ่ในจังหวะมันแล้วแต่ครับ
ครับ แม่นครับ
ตลับเมตรบู๊ยครับ เข่าคว้าดีคว้ายังย่นย่นอยู่ครับ
ครับไว้เพิ่นเข่าคอดี
ตัวดีตัวดีหน้าทางดังโค้มพร้อมเดี๋ยวซูมให้เบิ้ง
นี่ การเป็นงัวกับงัวบามันล่ะ
นี่เดี๋ยวเบิ้งอุ้ยงาม ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ส.สยามฟาร์มครับบ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ นี่มีควายมาแบ่งให้เราครับไปพร้อมส.สยามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
วันนี้แบ่งจากตัวครับ
มื้อนี้มีอยู่ แม่ม้าน2ตัวแล้วก็สาวน้อยแล้วก็ผูล้อแล้วก็แม่ลูกคมหนึ่งครับ
แม่ลูกใส่ใหญ่145แม่ลูก
ครับ
ที่เด็ดของมือนี้ครับ
ครับ
แล้วก็มีแม่บอก แบบยาวๆ
ครับ
ซึ่งผมเบิ้งแล้วก็อยากแนะนำเลยครับมือนี้ห้ามพลาดครับรอติดตามชมคลิปเลยครับ
ครับ
เอาตัวแรกล้างเดียวนะครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นสาวท้องแรกครับ สาวท้องแรก ความสูงเพิ่น137บวกครับ137บวกท้อง7 เดือน ท้อง7 เดือน กับ1,500,000ครับเอกสารครบตรวจท้องมีคลิปให้
เป็นสาวทองแรกอยู่
สาวท้องแรกครับ
ถือว่าท้อง7 เดือนนี่ถือว่าท้องแก้วนี่ครับแต่ว่าเพิ่นท่านได้ขยายเนาะเพราะว่าเป็นสาวอยู่
แก่นะครับ แม่นครับ
ท้องไม่อยู่ โตบ่ท่านได้ขยายลำเนื้อลำโตยังสิไปได้อีกหลายครับ
ครับ
นี่ครับ
เบิ่งอัตลักษณ์
เบิ้งทรงเราคือยังควายพีธรรมดานี่แหละ
<laughs> ส่วนเพิ่นเตรียมเร็วๆครับกินหน่อยๆก็อิ่มเพราะว่าเพิ่นท้องแก่
พอมันเป็นควายท้อง
นี่
เบิ้งครับอัตลักษณ์ตัวนี้คือ
ชัดครับผม
เด่นที่หน้าเขาเลยครับ
ครับ
หน้าเขาอัตลักษณ์หัวกระบาลนี่เบิ้ง ตาแต้มใหญ่ๆ แก้มจำคออ่องคอผูกโบใหญ่ๆ หนากลมอุดหลุดเลยเพราะว่าเป็นสาวทองแรก
ครับ
ทองแรกเราทองแก้แล้วครับ นี่ครับส้นสูงก็ยังสิไปได้ไกลครับ
ไปได้อีกครับไปได้อีกเพราะว่า
ยังสิให้ลูกผลงานเขาอีกหลายโตครับ
แมนครับ
ผู้ใดหาควายสดสดซิงซิงก็ต้องแบบนี้แหละครับ
<laughs> อันนี้สดอีหลีเนี่ย
สดสดแต่บ่ซิง
<laughs> สดแต่บ่ซิงครับ
สดทองสดทองครับ
<laughs> ครับ
บ่มีตำหนิอย่างนะครับ
บ่มีตำหนิครับ
เนี่ยครับจะรับประกันตำหนิสากลให้ทุกอย่างนะครับนี่ครับ
ครับ
เอกสารใบซื้อขายมีให้ครับ
มีให้ครับ
นี่ครับเบิ้งครับลำเนื้อลำโต กลมอุดหลุดเลยครับโตปลาคอ
กลมครับ <laughs> แม่นครับ
คือยังปลาคอเลยครับ โตปลาคอข้อปลาเข็งแบบนี้เราอัตลักษณ์ชัดเจน
เบิ่งเพิ่นขึ้น เพิ่นเข่าคอดีคอมันเข่าดีครับเพิ่น
เข่าคอข้อสั่นข้อตัน แบงค์เท่าไหร่ครับสาวนี่แม่นี่
ตัวนี้ผมเปิดไว้67,000ครับ
โอ้ถือว่าราคา พอเอาไปเลี้ยงพอไปพัฒนาเลยครับ เพราะว่าเลี้ยงอีกน่าจะประมาณ3 เดือนประมาณนี้
ได้การครับได้กินน่องเลย
3 เดือนเลี้ยงไว้3 เดือนคลอดออกมาเลี้ยงเพิ่นดีๆ อีกจักน้อยก็ได้ผสมอีก
ครับ
ประมาณ 5-6 เดือนก็ได้ผสมครับถือว่าลูกปีต่อปีครับพันสดๆจังซี่
ครับ
นี่ครับ งามเชื่องทุกตัวครับเอาปล่อยเสียกให้เพิ่นยาง
ไปละ
FC โทรมาเมื่อเช้ากะว่า
ไปเดินเร็ว
คำหนึ่งที่เพิ่นถามผมนะครับ FC มาจาก เกาหลี
เดินมา
เชื่องดีบ่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาเห็นควายเนาะเพิ่นก็สิซื้อไปฝากผู้เฒ่าฝากผู้อยู่บ้านเชื่องดีบ่
เชื่องเชื่องครับ
บ่เชื่องผมบ่แนะนำให้เอามาขายเลยครับเพราะว่า
มันขายยากครับตัวที่พ่อเชียงมันดื้อผู้มีผู้อยากจับอยากบ่ายดิบ่ายยาก
ต้องเชื่องครับต้องเชื่อง ผู้ซื้อก็บ่อยากซื้อมาเลยครับ
แม่นครับ เพราะว่าตอนไปซื้อก็เบิ่งคือกันว่ามันเชื่องบ่นะครับ
ต้องเชื่องครับ
ครับ
นี่ครับ เชื่องเราก็เป็นเสือกสิว่าเป็นเสือกกับควายน้อยเท่านั้นครับ
แม่น มีแต่ตัวที่สวนเขาไหมครับแต่ว่า
แต่ก็ฝึกบ่ยากครับเบื้องนี้ครับเชื่องทุกโตครับ
ที่พวกนั้น ครับ
นี่ครับ โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
ครับแม่ที่สองเขาตั้งเดียวเลยครับแม่นี่
แม่ที่สองก็เป็นแม่ม้านที่กันครับไอ้ ม้านตอนนี้ ม้าน4 เดือนกว่าแล้วครับ ม้าน4 เดือนกับความสูง138
138
138 บวก
โอ้สายตาเขาระดับ140ด้วยครับนี่
ครับ นี่ครับ เพชรอีสานครับเพิ่นมัน
เจ้า เพชรอีสาน
เจ้าเพชรอีสาน
เป็นลูกของพ่อใดครับเพชรอีสานนี่
พอเป็น ดาวซีพีครับ
ดาวซีพีสายดาวซีพี
ครับ สายดาวซีพีครับ
เอาจัดท่าเพิ่นดีๆครับแม่นี่ต้องโชว์ จุดเด่นแนะนำผู้ที่จับไว้นะครับจุดเด่นเพิ่นมีหม่องใดจัดมาเลยครับ
นี่ครับ ให้เบิ้งยาวนะเนาะขั้นแรก <laughs> จะดีๆแล้วลูก
ยาว ยาวก็ได้เปรียบแล้วครับไว้เนื้อหนังหลายเนื้อสันหลังหลาย ยาวอีหลีครับตัวนี้ครับใส่ได้ครับคำว่ายาวกว่ารถไฟตัวนี้ใส่ได้ครับ
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆเด้อ
เพราะว่ายาวอีหลี ยาวเราก็ถือว่าความอ้างความลึก ดีเลย ลำโตดีท้ายสวย ท้ายม้นเลยครับนี่
ครับ
เพื่อนยังไงท้ายมะนาวตัดจีหันเป็นควาย เต็มเต็มจังหน่อย
เบียกกิน
เบิ้งครับยาว
ยาว
เบิ้งครับ เอายางโชว์เลยครับ
ครับ เบียกทับเพิ่นเลย
ภาพบรรยายเลยครับเพราะว่า
มาลูกมา
งามครับแม่นี่
138 ความยาวว่าเก่งใจไผ
ถือว่า ความยาวบ่เกรงใจไผแล้วครับ ยาวอีหลีครับ
<laughs> ยาวครับ
เบิ้งครับเดี๋ยวซูมให้เบิ้งยางเข้ามาจังน้อยเบิ้งครับอัตลักษณ์ควายไทยหนาเขาหนากระบาลวงเขาสวยครับ
เอา นี่ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวใหญ่ๆคือเก่าครับตาแต้มปีกปีเสียใหญ่เออมะพร้าว
ครับผม ชัดเจนครับ
ใหญ่สวดๆดูนะครับ
ไงครับ ไม่เหลียกไหม
แนวตอมเหลียกกระไหล
มีจักบาทนี่เถอะอันเขียว
เอาเบิ้งทางด้านข้างทางนี้ครับเอาลำตัวยาวๆให้พี่น้องเขาพิจารณาเบิ้งครับ บ่มีตำหนิอย่างนะครับ
บ่มีตำหนิครับ
นี่ครับ จอดทันแล้วครับ ยาวอ่างลึกได้เบิดหาแม่นท้องจะ9 เดือนนี่เพิ่นสิโยดฮอดใส่เนี่ย
โยดครับผม
ถึงยาวถึงอ่างอ่ะ เออครับงามงามงาม
แต่เจ้าของเก่าเพิ่นก็แปลว่าแปล140นะครับ
เพราะว่า
ตอนเพิ่นทันท้อง
ระดับสายตาเขามัน 140แต่เขาก็ดึงตลับเมตร
แม่นครับ แต่ว่าพอมันท้องมันก็อยากลงจักหน่อย
บางทีมันก็อยู่ที่ท่ายืนอยู่ที่เล็บอยู่ที่คอขาเพิ่นน้ำบางทีเพิ่นยืนจิกบ่ในจังหวะมันแล้วแต่ครับ
ครับ แม่นครับ
นี่ครับ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่ผมเปิดไว้ 79,000 ไม่ใช่
โอ้ย พอเอาครับพอเอาพอเลี้ยงพอไปพัฒนาครับ
79,000 ครับ
สมเนื้อสมตัวเพิ่นครับราคานี่ หนาไผ่กับกว้างกับหนาเอิกมะพร้าวกับหนา
ได้เหมือนครับควายตัวนี้
ได้เบิดแล้วครับนี่แดดออกมาแล้ว
ครับ ราคากับบ่แหง
นี่ครับ
กับแบ่งปันพี่น้องไปเอาไปขายต่อก็ได้เอาไปเลี้ยงกับบ่อยากอายไผ
นี่
ครับ มันถ่ายเพิ่น
แดดมาแล้วครับแดดมาเราให้เบิ้งคักๆเลย
ไอ้ยางเพิ่นไว้ลูกเด้อ ยางธรรมชาติกันนะ
เรี ยกต่อเพิ่นนี่ครับ
ยางมายางมา
เชื่องเชื่องอะไรครับ
เชื่องครับมันเชื่องดิ
ที่ให้จุงโดนให้จับโดนกับเพราะว่าให้เบิ้งความเชื่องมาน้ำครับ
บายได้เล่นได้ครับเด็กน้อยก็เล่นได้
เชื่องครับเชื่องครับ
เอาถือแดดไปเป็นได้เบิ่งบ่ไป
ถึงแดดแล้วก็ ชัดเจนกันครับเห็นความหนาความเลือกของเพิ่นบางหันเขาบ่มีแดด แข้งขาดีดูแง่เงาเหรอครับความเงามาหันมันเงามันเบิ้งดีโหลดเงาหนาอ้างลึกนี่
ดูไงครับผม
แม่นส่วนสูงสี่ดันใส่140บ่ถึงกับซ้ำแต่ว่า
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังไดก็สูงให้สันเตี้ยให้ยาวบ่เพิ่นว่า
แม่นครับ มันเข่าตำราเบิ่นล่ะครับแต่ว่าเขาก็
<laughs> เอาตำรา
เห็นเราก็สิมากเลยล่ะครับ
ครับ
มันความเบิ้งเรามันใช่ไหมครับ ราคานี่ไหมครับ
79,000ส่งฟรีอีสานนะครับ
นี่
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับผม
รับประกันตำหนิสากลมีใบซื้อขายให้คือเก่าครับ
ราคานี่ แม่นครับผม มีใบอย่างกับใบซื้อขายใบรับประกันให้กัน
นี่ครับ ครับผมตัวต่อไปครับ
ครับ
ครับตัวที่3เขารายละเอียดเลยครับ
ตัวที่สาม เป็นสาวน้อยครับผมสาวน้อยอายุ14 เดือนครับ
ตัวดีแห้งว่ะ
14 เดือนครับเขาคอเขาหางดีครับตัวเกี้ยงตัวมอนเพิ่นเอิ้น ผู้เฒ่าเอิ้นตัวเกี้ยงตัวมอน
ผิวดี
ครับ เพิ่นเป็นลูกสาวของใช่ละเบิ่มจูเนียร์เลยพี่
เอกสารใบเกิดมี
มีครับใบเกิดติดตัวมาครับนี่ เบิ่มจูเนียร์ครับ นี่ เบิ่งลำโตลำคิงเพิ่น
ลำชิงลำโตดีผิวดี
ครับ
กำลังที่ผัดขนยังน้อย
นี่ครับ
เบิ้งไทยเบิ้งหางหางเงาเงาหางง่ายๆเดี๋ยวซูมไปเบิ้งครับ พอดีเขาเจ้ามันตัดหญ้านี่นะครับเสียงรบกวนจังน้อย
<laughs> เครื่องบินเครื่องบิน
นี่ครับบ้านๆเขาเกษตรกรอยู่น้ำบ้านน้ำไห้น้ำนาก็ยังที่แหละครับ
นี่ครับ
บ่ตัดหญ้ากับรถไถนี่ซ้ำนี่นะครับ งามครับแม่นี่ คมอุดหลุด
ก็พูด
เอาจัดด้านข้างฟังนี่
กินยาดีดีครับ
บรรทัดหลังตรงดีตรงดี
ครับ
ตรงดีเลยเอาไม้บรรทัดวางได้เลยตลับเมตรบู๊ยครับ เข่าคว้าดีคว้ายังย่นๆอยู่ครับ
ครับควายเพิ่นเข่าคอดี
ตัวดีตัวดีหนาทางดังโค้มพร้อมเดี๋ยวซูมให้เบิ้ง
นี่ กันเป็นงัวกับงัวบามันล่ะ
นี่เดี๋ยวเบิ้งอุ้ยงาม ย่องไรก็สิว่าย่อง
<laughs>
งามก็ย่องนะครับ
เออ
นี่ครับ
เบิ่งด้านหน้าเนาะ
งาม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  ด้านหนาเบิ้งนะครับ
เอาเบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งเลยเด้อ เอาหน้าสวยๆออกมา
โค้นเขากะ สวย กำลังมาโค้นเขากำลังใหญ่กำลังมาตาแต้มแจ่มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวครบครบ
นี่ครับ หน้าเพิ่น จิ้มลิ้มดีดี ตาแต้มดีดี
แบงค์เท่าไหร่ครับสาวน้อยตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป47,000ครับ
47,000ครับถือว่าโอเคครับราคานี่เนื้อหนังต้นโตบน
47,000 ครับ
พอเอาไปเลี้ยงเลยครับถือว่าราคาบ่แรงบ่แรง
ครับ
แบ่งปันกันครับ
แบ่งปันกัน
ตัวดีครับตัวดีว่าผิดหวังครับตัวนี้ผู้ใดหาสาวหน่อยงามๆเชื่องๆ ไปเลี้ยงครับ เอายางโชว์นะครับ
ไป ยางอีหล่ะ
เป็นเสียกไปให้เพิ่นเบิ้งเนี่ยอายุปี2 เดือน
มาดูไหม
จุงได้ครับจุงได้ผูกได้ลามได้
เชียง กินยาดีได้รับประกันกินยา
เชื่องเชื่องครับ
โชว์
ปล่อยเสียกเพิ่นครับ
กระดู
ปล่อยเสียกยานๆจังหน่อย
กแข้งขาก็ดี
ให้เพิ่นธรรมชาติเพิ่น
นี่ครับ
ปล่อยไปมันก็บ่ไปใส่ครับมันก็ยืนอยู่นั่น
<laughs> อยู่เท่าไรเท่านั้น
นี่ครับนี่ครับบ่ได้จัดนี่ครับให้เบิ่งธรรมชาติ
หัวเบาจังน้อยพอดีเลยนะ
นี่ครับ โอเคครับตัวต่อไปนะครับ
ครับผม
ตัวที่4เฮา
ตัวที่สี่
ถูรอ
เป็นผูล้อครับผม
โอ้ยรอสมซื้อ
ครับ ผูล้อ อายุ14 เดือนครับ
สูง
14 เดือนสูง142ครับ
โอ้ลูกพ่อใดครับ
ลูกนี่ครับ ลูกเจ้าห้างทองครับนี่
ห้างทองห้างทองมันเป็นลูกตัวใด
ห้างทองเป็นพ่อเป็นเก้าเจริญใช่ไหม พ่อเป็นเก้าเจริญแม่เป็นสายเพชรอุดรครับเจ้าห้างทอง
หนาล้อหนากระบาล
หนารอครับมาทางพอ
หนากระบาลเปิดกว้างวงเขา
พอเพิ่นก็คือกันแล้วก็เพิ่นก็ได้
วงเขากลาง ตกสิตกขั้นซ้อนนะครับ
กระดูกแข้งขากะ ใหญ่ครับนี่ดูคอเลย คอใหญ่
ยังสิใหญ่ไปอีกหลายยังสิพัฒนาอีกหลายครับวงเขานี่กำลังสิจับเหลี่ยมขึ้น
หลายครับเพราะว่าอายุหน่อยอยู่ ฟันน้ำนมยังแน่นติ๊กเลย14 เดือนนี่ควาย
หนาร้อยเลยครับเบิ้ง
ครับ นี่
หนาล้อก็ได้เปรียบแล้วครับนี่
อัตลักษณ์กระชัดเจนตาเตี้ยมแก้มจ้ำคออ่องครบ อึกบักเผากันใหญ่ๆ
เอาครับด้านคางมาเนี่ยด้านคางเอาเบิ้ง
ไปลูกเดียว
14 เดือนดิ
14 เดือนครับสูง
142ก็ถือว่า
142ครับ
มาดีครับ ขาหลัง
14 เดือน
ผู้ใดหาคุ้มฝูง
142
เดี๋ยวเอาไปจับสัตว์คุ้มฝูง
ครับ
ได้ครับ ถือว่าสายพันธุ์พันธุกรรมเพิ่นก็มาดีเนื้อโตเพิ่นก็ดี หน้าตาล่อเหลา หางยาวเลยคอเนื้อโตเลี่ยมโตดี
เลี่ยมตัวดีครับเพิ่นเลี่ยมตัวดี
เบิ่งครับสวย
เพิ่ นมาโค้งสร้างครับเนื้อหนังตามก้นมานะครับนี่โค้งสร้างกำลังมาแล้ว
เพราะว่าเพิ่นท่านเอาซื้อทำเพิ่นท่านเต็ม
ว่าท่านเต็มครับ
เพิ่นเต็มถ่ายเพิ่นเต็ม
ครับ
เจ้าของเก่าอาจจะเลี้ยงธรรมชาติ
อันนี้เป็นสวนเขาออกได้
เจ้
สวนเขาไม่ได้นี่
โอ
เพราะว่าเพิ่นปล่อยกับแม่แยกแม่ออกมานี่
้ ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติไปเลย
เนี่ยเพิ่งสวนเขาครับ สวนเขาออกมา
เขาคอกเขาฟาร์มจักหน่อยกินถือหัวอาหารถือหญ้าดีก็สิ
ครับ
บดสัตว์ขึ้นก็นี่ครับฉีดหวานฉีดยาเข้าไปเนาะ
ครับ แมนครับ
นี่ครับเบิ้งครับเชื่องสวย
กินดีครับ กินยากินดีดี
รอ นี่ครับ เอาเบิ้งไทยครับอันนี้ ไทยเบิ้งไทยครับ ผู้หางยาวเลยคอ นี่ครับ เงาหางง่ายๆ จับได้จัดได้ เชื่อง จุงเลยครับจุงยางปล่อยเชือกเป็น
ครับมา
ธรรมชาติจังหน่อย หาควายผูกับเชื่องเชื่องนี่แหละครับเชื่องเชื่อง
ลูกมา
เพราะว่าเพื่อเขาได้เอาไปผสม ที่จับได้บายได้ง่ายๆครับ
จับได้บายได้ครับ
เอาจุงให้เพิ่นยาง
กะโหลกไง
เป็นผู้สิ
กะโหลกไงเปิดไง
เอาไปยางเอาไปลาม
<laughs>
ก็ถือว่า
ควายผูมันหัดง่ายครับมันคือควายแม่มันเห็ดง่าย
นี่ครับเห็นไหม
มันเป็นเสียกขาวเดียว
นี่ครับเชื่อง
ครับ ตัวใหญ่
ปล่อยเสียกมาเลยครับ นี่ แบงค์เท่าไหร่ครับผูล้อตัวนี้
ผูรอเปิดไป47,000ครับ
โอ้ราคา เป็นจะเอาไปครับสูงตั้ง142นี่ครับ
47,742 14 เดือน
เอาไปคุ้มฝูงได้สำหรับ
ได้ครับผมจับซัดดี
ผู้ที่แบบ มีตัวเมียหลายๆตัวถือว่าคุ้มเลย
คุ้มครับ
มีตัวเมียหลายๆตัวอยู่คอกเขาเอาไปพัฒนา
เพราะว่าสายเดือดเล่าก่อเพิ่นกะมาแล้วจะใส่ได้
แบบว่า หาหมอก็ตามยากๆผสมกับย่านบ่ติดเนี่ยบ่ติดเนี่ย
แม่นครับ ถ่ายยังโด่งไหล
จับสัตว์กับย่านบ่แม่น
ครับ
แนะนำหาพอพันธุ์ไปคุ้มฝูงครับ ราคาบ่แพงเราสายพันธุ์พันธุกรรมเพิ่นมาดีอยู่
แม่น
นี่ครับ นะครับ
เล็บดีเล็บม้นดีได้เล็บม้นดีดี
งามอยู่ครับงามรอเลย
เล็บเป็นจิกดี
นะครับตัวต่อไปนะครับ
ครับผม
ตัวสุดท้ายเขาคมที่5รายละเอียดเลยครับ
รายละเอียดเป็นแม่ลูกครับ แม่ลูก แม่เป็นสูง145ครับผม สูง145
ได้ลูกไม่ยักตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่3ในท้องครับถ้าติดนะครับ เพราะว่าสถานะตอนนี้เพิ่นผสมมาแล้ว20กว่ามือครับ
ได้รอบนึง
ได้รอบนึงแหละ เพิ่นผสมโค้มตัวเจ้าเพชรอุบลมาไหมครับ
สายใดเพชรอุบล
เพชรอุบลนี่ เดี๋ยวได้ครับแป๊บนึง
สายเพชรอุดรบ่ฮึ
อันนี้บ่แน่ใจเลยพี่เพราะว่า
แต่เพชรอุบลกับเพชรอุดรไปทั้งท่านเหรอครับ
เพชรอุบลมันอยู่น้ำกันกับสสชีวิตไหมครับ
อ๋อ
อยู่คอกสสชีวิตเป็นตัวที่เป็นสื่อไม่หรือเปล่าเพชรอุบลนะ
ได้20 มือได้รอบนึงละ
ครับ
เอาจัดท้ายดีครับ ส่วนสูง145ครับเบิ้งลำเนื้อลำตัว
145 ครับ
อ่างเงา ขาหลังหน่อยหนึ่ง
หยัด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 เพิ่นอีกห่วงลูกเพิ่น
นี่ครับเบิ้งโอ้ใหญ่ครับใหญ่ เอาจูงไปให้เห็นลูกน้ำนี่ครับอันนี้
140 ลูกไหม
ลูกเป็นของโตใดครับนี่
ลูกเป็นลูกซ้ายเก้าเจริญครับ
โอ้โตดีเลยครับจักเดือนก่อน
6 เดือนครับ
เอกสารใบเกิดมี
ใบเกิดครบครับผม
จูงไปพุ่นเลยครับเพราะสิเบิ้งลูกเพิ่นไป จูงไปตอนลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นกะ บอกง่ายคือว่าปั้นได้เกียรติประกวดได้ครับผม
สายประกวดได้เลยครับ
แมนครับเก่งแฮง
เบิ้งขาซ้ำแม่แล้ว
แมนครับ
กระดูกขาซ้ำแม่แล้ว
ลูกเพิ่นเก่งลูกเพิ่นเก่ง
ห่วงลูกเบิ้งครับกระดูกแข้งขาซ้ำแม่แล้ว
แวะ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 
เราออกสีดอกแล้วเบิ้งลำเนื้อลำโตแข้งขา
แวะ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  ไปแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ เป็นห่วงเพิ่นได้บ่
นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งคักๆให้เป็นย่างนะครับ ตอนออกมาครับ
ไปไปไป ไปลูกไปไปไป มาพี่เด้อมาพี่เด้อ มาเร็วมาเร็ว มาน้องแม่เลยลูกเด้อ กระดูกแข้งขาไงลูกเพิ่น
ใหญ่เลยครับ
ไงครับ
กระดูกแข้งขาใหญ่ซ้ำแม่เลย
อายุ6 เดือน
อาจอทันละเดี๋ยวลูกคนมาครับ อายุซ้ำนี่ได้เนื้อโตซ้ำนี่แข้งขานี่ถือว่า
ผ่านเกียรติเลยครับ
มาดีครับ
อยู่ในเกียรติ
เอาไปปั้นสายประกวดได้เลยครับ
แมนครับ
เจ้าแม่เพิ่นก็โตดี
สีเพิ่นกะ เป็นสีขาวจุนพูนไหมครับผม
สีดอกเล้า
แมนเพิ่นให้ลูกดีได้ควายตัวนี้
เดี๋ยวผมสิเป็นไรยังน้อยมันบ่ค่อยอย่างยาง เชียงเชียงนี้มือสองก็เรียนของผมอยู่ครับเนี่ยเชียงเชียง
ครับ
ไปพุ่นไปหาเมีย กระดูกแข้งขามันใหญ่
ไง
ใหญ่หลีใหญ่หลีเบิ่งรถ
ไงไงก็ขาคนละ
เบิ่งรถ เบิ่งรถ ขวนก็สวย
ควนสวยสวนจับดีครับ
นี่ครับขวน
ตกสวง แมนครับควนตกสวงควนเล่าแตก
ตกสวงนี่ นี่มีเบิดครับ
พญานางแท่นขวนทัดมาลาครบครับผมสองดอกเลยทัดมาลา
นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ก็มีนี่
ขวนสองทางสองดอก
เชื่องไหมควายตัวนี้ไหม การที่เราไปเฮ็ดสายประกวดก็ต้องยังซี่เนาะ
แมนครับ
ยังเชื่อง
หำกระเทียง หำเทียงหำเทียง
ขา ไหมกระดูกแข้งขาหลังนี่ซ้ำแม่เราเนี่ย
เหยียดดีเหยียดดีครับ ว่าขี้ได้อะไรครับ เอาไปปั้น ถือบานถือยาเขาจักน้อยนี่โอ้ย แตกพะยากออก
นี่ครับ โคมสองเอาไปรุ่นสามหัวใจ
เอาไปรุ่น 3ครับ ซื้อ2รุ่น3ตอนนี้
แม่สูง145
ครับ
ลูกโตดีเลย
ลูก6 เดือน
ลูกโตดีเลยครับต้องเกินแม่แหละครับ
ครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับผมนี่
ผมนี่ผมเปิดได้12กับ 7,000 ไม่ได้
โอ้ถือว่าราคาบ่แพงดิ
บ่แพง
ผมตีแบงค์ไหนผมคืนจังไดว่าผมยืนเว้าอยู่คนเดียวแล้วว่า อันแม่นี่ท้องจัก3 เดือน
บ่เหลือครับ
ก็ขาย120,000นี่แหละ เฉพาะเมียนี่ครับกันความคิดนะ
เฉพาะแม่นี่ครับ เฉพาะแม่ขาย120,000ได้
ความคิด
ถ้าตัวทองพันนี่
เขาก็ต้องเว้าแบบว่าโลกสวยเขาบอกความจริง
แม่นครับ
เขามองราคาเลย อันแม่ท้องปุ๊บมันก็ต้องราคานั้นเพราะสูง 145ก็ต้อง 120,000ความ 120,000แล้วลูกซ้ำนี่ตัวนี้ได้ฟรี
แม่นครับความสูงมันได้ แล้วก็เห็นผลงานแล้วครับ ครับเห็นผลงานแล้ว
มันสิเป็นยังสั้นเลยครับ ถือว่าแนะนำครับแนะนำโคมนี่ผู้ใดมีกำลังแนะนำเลยครับ
ครับ
ราคายังต่อรองได้ถูกโตเนาะ
ได้ครับ
ส่งฟรี
ภาคอีสานครับผม
ภาคอีสานเสือคนงานยังบ่
เหลือครับผมมีให้คือเก่าครับ
มีกับแถมให้
ครับแถมให้คือเก่าแถมให้คือเก่า
ไปนะครับ บอกโปรโมชั่นเขากับมี เสือตัวนึง
ครับ
แล้วก็มีส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานครับ
เอกสารรับรองรับประกันสากลกับมีเขียนให้
แม่นครับ
เอกสารซื้อขายแหละครับมี ฝากเบอร์โทรติดต่อกับสถานที่ตั้งฟาร์มเขานะครับ
ส.สยามฟาร์มอยู่บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับผม เบอร์โทร 08853745 7ครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เลยครับ
Facebook อะตามที่ผมพิมพ์ขึ้นต่อให้ข้างหลังครับ
ครับ
สะดวกทั้งไลน์กับ add ไลน์สมมติทั้งเฟซกับเพิ่มเพื่อนมากกว่านะครับเพราะว่าหันพวกเพิ่มเพื่อนทักแชทมาเลย อาจจะเห็นสางน้อยเพราะถือไปซ่อนไว้ครับ <laughs> ทั้งใดกับทั้งโทรทั้งโทรเฟซก็ได้เนาะครับเนาะจังชัดเจน
แม่แล้วลูก
ภาพผมถ่ายเก็บไว้ให้ทุกตัวครับภาพนิ่งอยากเบิ้งมุมใด ทักมาครับเอกสารอยากเบิ้งกับทักมาครับพอสะดวกเขามาข้อกะ โอนเงินมาจำพร้อมส่งถึงหน้าคอกครับ
วิดีโอคอเบิ้งได้ครับผม
โอเคครับมื้อนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณส.สยามครับ
ครับผมสวัสดีครับผม